กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อเบิดกับคู่ทุกคนเนาะมาพบมาพ้อกับซองเม่น้องวิน้องวิว Channel อีกแล้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาอยู่เฮือนป้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาว่าพากันชุมแซวเฮ็ดหยัง มื้อนี้ก็บ่เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังหลายมื้อนี้ตำบักหุ่งสมเมียงซุ่มแซวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะป้า ทางหลังพี่น้อง ทางหลังเม่น้องวิ ผักบัวป้าป้า
เนี่ย
เท่าวันนั้นมาแต่เพิ่นบ่ได้หลายพุ่นน่ะ
เป็นอายุหัวบ่ใหญ่
เต็มเบิดเลยข้างหลังสุดฮาวพุ่นน่ะป้าเท่าพุ่นน่ะ วันนั้นน่ะท่วงแต่ของหมู่เนาะถ้าบ่มาเฮือนเพิ่นก็คือสิบ่ฮู้ ว่ามีขนาดนี้เพิ่นกะ
บ่ได้เอาเขือมาใส่ลงนะ
เดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
หลายมื้อบ่ได้กินดิ
เนี่ย หลายมื้อเลยบ่ได้กินเนาะ
จะรีบเอาบวงมาให้ในสะบัดนึงใส่กับ
ใส่บ่วง
บวง
มีแต่ไปก็ไปเนาะบ่ได้อยู่ อยู่แต่ เอ้น้องวิอยู่เฮือนผู้เดียวก็บ่ได้เฮ็ดกินแล้วอยู่ผู้เดียวแหละเลยบ่ได้เฮ็ด มันบ่แซ่บเด้อยู่ผู้เดียว
เนี่ย มันใส่มังหน้าหลายปลาแดกอันนี้นะ
ว่าน้ำส้มปลาแดกส้ม
ปลาแดกส้ม ปลาแดกแบบว่าเอาน้ำตาล
ซุ่มแซวตำคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้
เป็นหวานหน่อยนึงเพราะมันหวาน
สิขาดแต่นั่นแหละเครื่องลงสีใหญ่เฮาแล้วมื้อนี้ผักบ่เมะน้ำอันลูกเพิ่นไปอยู่
เป็นไวอะไร
บ่รู้เพิ่นยังบอกว่าถ้าแม่บ่ได้ไปไสก็ให้แม่เข้ามาเด้อว่ะ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ซุ่มแซวกันอีกแล้วนี่ ส้มตำแซ่บถึงใจถึงซวงเลยมื้อนี้ ไปละ
ยกเลย
เฮ้ยท้องเลย
ใส่
ใช่หลายแฮะของนาวปานนั้นว่าแต่
หวานก็ต้องเปรี้ยว
ว่าบ่มักส้มปลาแดกส้ม
ปลาแดกส้มดิ อ่ะเฮาสิเบิ่งมันบ่นั่นเดี๋ยวว่าเฮาต้องใส่ส้ม
อื้อหือ
เอ
จั่ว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 
อ
ฮ่ากลุ่มพวกมาขาย อ้าวกระโดดโยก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  สีสัน
เจ็บเจ็บ เจ็บแต่ต้องเจ็บผ่านอุปสรรคคือกันมือกะ
<laughs> เห็นว่าอากาศร้อนก็ต้องใจเย็นๆนะเฮ้ย <laughs> อากาศร้อนดิสิมาให้ลูกให้เต้าได้
โย หายแล้วก็แต่เงินดูกันได้
ติ
มีน้ำ
ต้องเพิ่มเอาน้ำน้ำอุใส่รถไปยังบ่มีน้ำกะ
กินมันกันเด้อ
แซ่บทำอะไรแซ่บบัดนั้น
ครับครับ
เจ้าเจ้าโจกโจก
แซ่บจ้า
ไฟมีบ่
ไฟหมดได้ไฟ
ถ้ามีสิผัดมีกิน
หมดแล้ว
เบิดแล้วติ
ไอ้ลมเสียแซ่บ
ยาเนาะกินนั่นนี่ก็กินละ หัวอยู่ไผ
พอแล้วเดี๋ยวว่าจะเศร้า ทำไมหมู่บ่สุกแต่ขี้ได้สิได้นั่นไปเลยว่ะ
หมักแตงโม
3 มื้อเช้าได้มันอยากมาชุก็เออชุพกชุเพิดวะ
ชุโพดเนาะชุได้น่ะ
มันมือกูเจาะวิ่ง กินแดงได้แก มันเนี่ยพริกดิบเดิมเด้อเผ็ดเด้
พริกดิบ หน้าตาเพิ่นไปให้จืดดิ
หน้าตาจืดอยู่แต่รสชาติน่ะเผ็ดได้เลยนะเพราะว่าพริกดิบ
พริกดิบ พริกหน้าแรงเนาะ พริกหน้าแรงนี่บ่ต้องห่วง
เบิ่งหน้าตามัน ไม่อยากกินบ่ได้ ตอนนี้ก็เผ็ดขนาดอยู่
เนาะคือบ่เอาอันนั้นใส่วะ คือเอาพริกห่าวใส่
พริกห่าว บ่ได้พริกน่ะ
โอ้ย
กินพริกมาใหม่มันสิแห้งปะชื่อน่ะ
ไปลุยกันไป
ไป
ว้าเท่าน่ะเห็นพี่น้องเอ้ยเห็นว่าหน้าตาประเลิศสิกะเผ็ดบ่ให้เว้าได้นี่นะ อ๋อถ้าเห็นเนี่ยสิว่าตำให้เด็กน้อยกินแน่แต่มันเป็นพริกน้ำหมอกนะพี่น้องว่าพริกน้ำหมอกพริกหน้าแรงมันก็สิเผ็ดจืดจ้าดแหละ เดี๋ยวไปกิน นำกันเด้อบัดคู่ทุกคน เฮ็ดหยังนี่ ไปดิปะลุงกัน
สบายดีปะลุง
ไปดี
ขี่รถบ่
โอ้
โอ้ อยู่ตี้แขวเหียดเลย ใส่เอา
แม่อะไรอ่ะลุง
ไปด่าลูกให้แม่ขี่รถน้ำลูกนะ ช่อนกันเลยบ่มีไผแน่มีไผแน่ขี่นะ
ไปของหาเรื่อง
มีไผแน่
หาง
สองอัน ขี่ไปรถสะสองคน เอา
โอ้ยรถหาง
ฮะ
รถอ่าง
รถต
รถตำกัน ใจเจ็บใช้เจ็บใช้
เอาเขาเลยมาเด้อมา
แม่ลุงเลย
บอก
แล้ว
ก็ได้สิไปล้างมือ
บายบายจ้ะบายบายจ้ะ
แม่
มันจะจ้างเลยบ่
มามามา
เริ่มเรื่องเขา
มาเด้อปลาดุงเอ้ยไปกูทุกคนกินข้าวนำกันเด้อแล้วเวลาละบัดนี้นะบ่แม่นแต่ว่าตามบางคงนะหลายอย่างอยู่เด้อพุ่นน่ะ เออกินข้าวร่วมพ่อตู้ใหญ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนพ่อตู้ใหญ่กินข้าวร่วมกัน ไปก่อนวะ ขึ้นเทิงก็ได้คำนั้นนะ ใส่บวงมาให้น้องจ้ะลูก
บวมมือน่ะ
โอเคบวงมาใส่นี่นะ
บวม
บัวมา
แม่พุ่ง
มา
มา
มามามาเด้อมาเด้อ
มามา
เฮ้ย คือว่าจะแกงไหม้นี่
งานโยวันนี้นึง
เกลือสิเอาก้านนั้น ผักบุ้งตู้เย็นออกมาแล้วลืม ใบมันน่ะเน่าได้เลยดำมัน
กินไหมพี่จัง
ฮะ
ว่าจะเห็นมือไหม
ยาดอกของนะกินเนาะน้ำกินได้ เฮ้ยนี่ก่อน
มีกล่องพัดลมเด้อ ถ้าอม
กินดิบก็แซ่บอยู่เนาะ
นี่ก็แซ่บอยู่แต่กินหลังจากกินได้แล้วจะว่าก็ไผ
ตอนห้องน้ำกับมือเอ้ย เดี๋ยวจะขึ้นมือว่า
ถ้าบอกกินนะ
สีมันอม
ยังไงบ่มา
อืม ตั้งความไปดูสิ
เอาความไปอยู่ ค่ะ
เผ็ดอยู่บ่ จะบ่รสชาติมันสีชันพริกดิบ
เดี๋ยวครับ
ยังเออพริกกระหมอก
ค่ะราคาเป็นนี่เป็นปีนี้เป็นราคาเนาะ
อืม
ทำนี่จะคือ10,000น่ะ
มาไม่ได้
อืม
เป็นยัง
นอนนอน
เป็นยัง
อ๋ออีวิว
นั่งอยู่แล้วนอน
อีวิวมันเหงามันเหงานอน
ยังต้มตีน
อันนี้ต้องกินชอบ
นี่ว่าจะว่าต้มตีนนะ
อืม
ให้สมพักกันหน่อย
อืมเปลี่ยนแค่นี้แข็งกูค่ายยกบ่อยู่ น้อย
นี่เพื่อนนี่บอกอีก เอามือเลย
งอดีอัน ประมาณได้ดอกน่องหนึ่งนะแบบว่างอได้ปีละดุคืองอคุณนะ
อ๋อ
ประมาณน่องหนึ่งเนี่ยทางไหน
กันไม่เชียบลูก กันเก้ากับกันแทนคิดเนาะ หา
เนี่ยบี
อ๋อมีซาทีลูก
นั่นว่าเขา
ไม่มีซาลูกมาแทน แม่ก็มี
ยังเลย
อุ้ยอบกระดูก อ้อยกินชิ้นกินชิ้นว่าให้ชิ้นน้ำอ้าวก็บอกว่าอบกระดูกว่ามันเป็นอบชิ้นนะ
ขายเลย
อ๋อตอนนี้ย่อยลูก
จะมี
แฮกแบ่งไอ้ชัว
200ลูก
นอนเลย
มาบอกแบบ ก็จะมี200
นอนหลับบ่คือนอนดิบมันที่สัก
นอนอยู่โทรศัพท์
มันบ่เห็นบ่มันบ่เห็นออกมาสิดิ
มันกินดอกบักกันนี่นะ แบบมากินข้าวแล้วไปหน่อยชิ้นแรก
ต้องเห็นนะคะ
เอามันอยากเอา มันอยาก
ให้แบ่งกินแบบไรค่ะ
ปิ้งไก่อบสีเนี่ยเหรอ
เกาหลี
หืม
ปิ้งไก่อบสี
กินไก่อบซี
ปิ้งไก่แบบห้ากินมันก็บ่กิน ปิ้งไก่แบบสดๆเฮาแบบขาอาปีร่นบ่กิน
มันเริ่มกินอ่ะ
ฮะ
มันเริ่มกินแล้ว
เนาะเห็ดบ่แซ่บมันก็บ่กิน
อืม
มันหอดบ่ชิ แค่แนมเบิ่ง
ใช่หรือเปล่า
มันหยุดไม่ได้
แซ่บเนาะ
เขาหยุดอ่ะ
อืม
ว่าหยุดก็ได้ หยุด
ค่ะค่ะของมักจำวะ
อืม
หาเมืองแม่น้อยจะมือเนาะ
ถ้าได้อะไรไป
อืม
ถ้ายืดตุดเตะมัน
มาก้อยมัน ใส่กินตำบักหุ่งแหละ มันซื้อกระปุ่นกิน
ก่อย เดี๋ยวว่ากินกับผัดกินกับผัดไปได้เอาปุ่นมาเลยบ่ได้เลยให้เอากับข้าวผัดให้พ่อเนี่ย สวน
แล้ว
อันนั้นมากินดีกว่าก่อน
กินเผ็ดแต่ยากินเผ็ดแต่ยาอารมณ์เสียเด้อติ
มันจะตีน
ได้น่ะ
บอลมเชียร์ดอกคนไห้ซื้อคนไห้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 
เบิดเรียบร้อยปลาดงไว้บัด แซ่บแห้งลาย สีมือป้าพรนาโคกคือเก่าตำแซ่บตำนัวคือเก่า
เสียบคุกแตก
นอกจากมืออย่าลืมเลยเมนูตำมี่เฮาโอ้ยังกินฮอดเมนูตำมี่ได้บัดนี้
เดี๋ยวก่อนไปก่อนซื้อมันจะตลาด
เนาะ
มันคือหมดเลย
ซื้อเมนูตำมี่มาบ่ได้กินหลายมื้อเลยแต่ตำหุ่งนี่ก็บ่ได้กินแต่หึงเลยฮะหากินเมียเนี่ย
ไปโรงเรียนเลยซื้อมา
บูนาคำ เหลือคนสุดท้ายอร่อยแห้ง
ไห้ให้
<laughs> พวกเราเราก็ไปแล้วบัดนี้